สวัสดีครับ เหล่าแฟนเกม Civilization ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีข่าวใหญ่ของเกม Civilization เจ็ด มาเล่านะครับ ก็นอกจากภาพปกนะครับที่บอกว่าเอ่อจะมีโหมดคลาสสิกนะ ก็คือจะไม่มีการเปลี่ยนยุค มีโหมดที่จะไม่มีการเปลี่ยนยุคนะครับ เป็นข่าวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ อันนี้เป็นข่าวอัปเดตนะครับ ปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ โดยที่ถ้าให้สรุปแล้วก็มันก็จะมีประมาณนี้นะ ก็คือ มันจะมี อันนี้เป็น beta test อยู่นะครับ ก็คือเขากำลังทดสอบว่ากำลังจะมี Legacy Path แล้วก็วิธีชนะเกมแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการเล่นเป็นอารยธรรมเดียวต่อเนื่องนะครับ ก็เหมือนพวกภาค หก ภาค ห้า ภาค สี่ นะครับ ที่ แบบเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอารยธรรมในทุกยุคอีกต่อไปนะครับ ก็จะมีโหมดนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเขาก็กำลังทดสอบอยู่นะครับ โดยที่จะมี Physics Feature Workshop นะครับผม แล้วก็ข่าวใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี DLC ใหม่นะครับ Tide of Power นะครับ นี่อันนี้นะครับ Tide of Power Collection นะครับสำคัญคือเล่นฟรีด้วยนะครับ ก็จะเปิดให้เล่นฟรีตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกาจนถึง ห้า มกรานะครับ ก็ สอง เดือนเลยนะครับผม ก็ใน DLC นี้นะครับ ก็จะมี อารยธรรมนะครับ เดี๋ยวให้ดูในนี้ดีกว่านะครับ มีผู้นำคนใหม่ สอง คนนะครับ คนแรกก็คือหนวดดำนะครับ โจรสลัดหนวดดำ เอ็ดวาร์ด ทีช นะครับ ก็เท่มากๆนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็เซยิดาอัลเฮรานะครับ ก็ <laughs> ความสามารถยังไม่เปิดเผยนะครับ แต่ก็ ดูจากชื่อของ DLC นะ Tide of Power นะครับ ก็แน่นอนนะครับ เน้นไปที่การเล่นทางเรือนะครับ มี อารยธรรมใหม่ Republic of Pirates นะครับ โอ้เน้นโจรสลัดนะครับ มีอารยธรรมทองก้า ออตโตมันนะครับสำหรับคนชอบปืนใหญ่นะ แล้วก็มีไอซ์แลนด์นะครับผม มี Wonder ใหม่นะครับ มีทั้ง Wonder ที่ต้องสร้างนะ Great Lighthouse นันวดล มีเอ่อ Natural Wonder นะครับ Great Blue Hole อันนี้เป็น Wonder ใน Humankind ด้วย แล้วก็มาปัวเวอา Blue Holes นะครับผม โอเค ก็ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็จะมี patch ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ในวันที่ สาม November ก็คือถ้าตามเวลาไทยก็น่าจะเป็นวันที่ สี่ นะครับผมก็จะเป็น patch ที่เอ่ออัปเดตการเล่นทางเรือนะครับ ก็จะมี Building ใหม่นะครับ มี Building ใหม่เป็น Harbor นะครับ ท่าเรือ แล้วก็มี Unit Privateer นะครับ Harbor เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถกำหนดจุดที่เรือของเราจะไปเกิดได้นะครับผมนะ แล้วก็มี unit ใหม่ Privateer ก็คือโจรสลัดนะครับ เป็นตัวคลาสสิกเลยนะครับ อืมก็เรือโจรสลัดนะครับ ก็ เรือโจรสลัดเนี่ยความสามารถสำคัญของมันก็คือว่าสามารถ ปล้นได้นะครับ เออ สามารถข้ามชายแดนของ อารยธรรมอื่นได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็ สามารถโจมตี ศัตรูได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นแบบโจมตีชาติอื่น โดยที่ไม่จำเป็นต้องประกาศสงครามนะครับ ก็คือแบบเป็นโจรสลัดอะนะ คุณไม่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ใช่ของรัฐบาลเป็นโจรสลัดนะครับ เออ นะ แล้วก็สามารถได้เงินนะครับ เวลาต่อสู้ชนะ หรือว่าใช้ปล้นนะ ก็เอาไว้แบบป่วนนะครับ ชาติที่เราแบบว่าไม่ได้ประกาศสงครามด้วย ก็สามารถป่วนได้นะครับ <laughs> ก็ชั่วอยู่นะตัวนี้นะ เออ นะครับ ก็คือแบบโจรสลัดมันนะป่วนมากนะครับ แล้วก็จะมี resource ใหม่นะครับ ก็จะมีปู มีเต่า cowrie นี่ไม่รู้คืออะไร แล้วก็พีชนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น Water Resource จะมี สาม ตัวนะครับ นะ แล้วก็มี Land Based Resource นะครับ ก็เขาบอกมาว่ามันจะเกี่ยวข้องกับผมไปฟังจากช่องอื่นมา ช่องอื่นเขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันจะแบบส่งเสริมการเล่นทางเรือนะครับ ก็คือ patch เนี้ยมันเป็น patch ที่แบบเน้น Naval Combat อ่ะ เออ เล่นการเล่นทางทะเลมากขึ้น เออ นะ ดูจาก ดี แอล ซี ก็ได้นะครับ ดี แอล ซี ที่ปล่อยออกมาพร้อมๆกันเนี่ย ก็คือส่งเสริมการเล่นทางทะเลอย่างชัดเจนนะครับ อืม ก็ ดี แอล ซี ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ แล้วก็พอหมดนะ พอหมดก็ต้องซื้อนะครับ พอหมดวันที่ห้ามกราก็ต้องซื้อนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็ใจดีอยู่รอบนี้ให้เล่นฟรีนะ แล้วก็มาพร้อมอัปเดตใหญ่ด้วย อัปเดตแบบทางเรือนะครับ มี resource ใหม่แล้วก็เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสำคัญผมฟังแล้วผมแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งอยู่ ก็คือเป็น terrain แบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบเหมือนน้ำตื้นว่า atoll อย่างเงี้ยครับ ก็เขาบอกว่าจะแบบเป็นจุดที่เรือต้องมาหยุดนะครับ เหมือนแบบเวลาถ้าไปอยู่ในทางบกก็เวลาเดินข้ามแม่น้ำแล้วต้องหยุดเนี่ย แต่ว่าไอเนี่ยในทะเลเนี่ยก็จะมีไอ้นี่ atoll ก็แบบทำให้เรือแบบเป็น choke point อ่ะ เออทำให้แบบตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบเวลาเรือจะเดินข้ามต้องใช้สอง turn อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีในแม่น้ำในทะเลสาบด้วยนะ นอกจากในทะเลนะ ในทะเลจะเรียก atoll นะครับ แล้วก็ในทะเลสาบจะเรียกโลตัสนะครับ อืม แล้วก็ไอ้ช่องนี้ก็จะให้ food และ gold มากขึ้นนะครับ อืม แล้วก็ buff ปะการังด้วยช่องนี้เป็นปะการังนะครับ ให้มันดีขึ้น เออ แล้วก็ทำให้เอ่อพวก Ocean Tile พวกช่องที่เป็นน้ำลึกอะ่ะ สามารถเอา worker ไปอยู่ได้ใน Modern Age ก็แบบเอาประชากรไปทำงานได้นะครับ นะ ก็เฟี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็ Naval Combat Update เนี่ย อันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือจากเรือเนี่ยเมื่อก่อนนะครับ ถ้าใครดูผมเล่นนะก็จะเห็นว่าเรือเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยมันเหมือนเป็น unit ประชิดหมดเลยนะก็คือแบบเวลาสู้กันเนี่ยมันก็เหมือนแบบต้องเอาตัวเองไปชนนะเสียเลือดกันทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะแยก class ของ unit ทางเรือนะครับ เป็น light unit นะที่จะโจมตีเป็นระยะใกล้นะครับ อย่างเช่นพวก caravel นะครับ ถ้าใครคุ้นกับภาคหกนะก็จะมีเรือที่แบบเออพุ่งชนแล้วก็เรือที่ยิงได้นะครับ ก็เรือที่อ่าพุ่งชนนะครับโจมตีเป็นระยะประชิดเนี่ยเขาจะเรียก light unit นะครับ ก็จะสามารถวิ่งได้เร็วกว่ามองเห็นได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ flanking attack ได้คือแบบวิ่งมีพวกเยอะยิ่งตีแรงอะไรอย่างนี้ ส่วน heavy unit นะครับก็จะเป็น range นะครับเป็น unit ระยะไกลนะเหมือนเรือใหญ่ครับพวก frigate พวก battleship อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่านะครับ แล้วก็มองเห็นได้ใกล้กว่า แต่ว่าพวกนี้ก็จะสามารถยิงระยะไกลได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นการปรับระบบการต่อสู้ทางเรือนะครับ ให้มีความน่าสนใจมี dynamic ลูกเล่นมากขึ้นนะครับผมจากที่เมื่อก่อนแบบในภาคเจ็ดนะเรือทุกชนิดก็คือแบบเวลาสู้กันเองก็เปรียบเสมือนเป็นระยะประชิดทุกตัวเลยนะครับ มันก็แปลกๆนะเออตอนนี้ก็จะทำให้ดู make sense มากขึ้นนะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวทวนอีกนิดนึงนะคือเอ่อเรื่องที่ทุกคนน่าจะสนใจมากที่สุด ก็จะเป็นเรื่องของนี่แหละ continuous Civ Play นะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนเรียกร้องมากนะครับ ทั้งใน community เอง ทั้ง Facebook ทั้ง Reddit นะครับ หรือจะเป็น Discord อะไรอย่างงี้ รีวิวย่ำแย่ก็เรื่องนี้แหละนะ ก็คือแบบหลายคนที่เป็นแฟนเกมนี้ก็ชินกับการเล่นแบบยุคเดียว เอ้ยอารยธรรมเดียวไปตลอดทุกยุคนะครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ยก็เขาจะเพิ่มโหมดนะครับ ที่จะเป็นอารยธรรมเดียวต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เขากำลังทดสอบภายในอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆที่อยากเล่นแบบคลาสสิกก็รอชมได้เลยนะครับ รอดูได้เลยนะ รอเล่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตวันที่ สาม หรือ สี่ พฤศจิกาเนี่ยครับ ก็รอชมกันนะครับ เดี๋ยวพออัปเดตใหม่มาผมก็จะกลับเข้าไปเล่น สิบเจ็ด ซะหน่อยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆครับผมนะมี ดี แอล ซี ใหม่มาแจกเนี่ยก็ถือว่ามี ดี แอล ซี ใหม่มาแจกเนี่ยถือว่าผู้พัฒนาใจดีมากๆนะครับ รอบนี้นะ น่าสนใจครับ โอเค ไว้เจอกัน ครับผม บ๊ายบาย